เธอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้ พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันแล่นไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
หนูจะบอกอย่างหนึ่งว่าหนูมองไม่เห็นหน้าจอเลยเพราะว่าลืมใส่แว่นนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไร คือขี้เกียจไปเอาแล้วนะคะหนูจะเพ่งเอานะ
ยังมีเพลงรักเป็น
โอ้ขอบคุณค่ะ
ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน แต่รวมอีกเรื่องที่ยังสำคัญ ลูกเราได้สักวันจะเกิดมา
อันนี้ดีกว่า แป๊บหนึ่งจะร้องดีๆและใส่แว่น